สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุคนธา เกตุจุนา นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ ชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาการสอนภาษาจีนในฐานะภาษาต่างประเทศ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำเกี่ยวกับการฟ้อนผู้ไทแล้วก็ประวัติการฟ้อนผู้ไทนะคะ ให้สัมภาษณ์โดยอาจารย์กรรณิกา คณานันท์ค่ะ
การฟ้อนผู้ไทเรณูนครนี่มันเป็นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2496 ซึ่งตอนนั้นน่ะในหลวงรัชกาลที่ 9เพิ่นเสด็จพร้อมพระบรมวงศานุวงศ์มานมัสการพระธาตุพนมผู้ว่าราชการจังหวัดในสมัยตะกี้นะเพิ่นก็เลยให้ประชาชนที่อยู่ในอำเภอใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นอำเภอเรณูอำเภอธาตุพนมแล้วก็ อำเภอนาแกแบบนี้นะได้นำศิลปะวัฒนธรรมมาแสดง ไทบ้านไทเมืองของเมืองเวเรณูนครได้เฮาตะกี้น่ะเพิ่นก็ได้ฟ้อนผู้ไทเรณูนครอยู่แต่ว่ามันเป็นการฟ้อนแบบเป็นไทบ้านธรรมดายังไม่ได้ท้าล่ำแบบนี้นะเพิ่นก็เลยมาซอยกันคิดท้าล่ำเพิ่นโดยท่านอาจารย์คำนึงกิติยะเพิ่นก็ซอยกันสร้างท้าล่ำขึ้นมันก็จะเป็นท้าล่ำแบบเลียนแบบมาจากธรรมชาติจะนกจะจระเข้จะเสือแบบนี้นะแล้วก็แสดงออกถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนผู้ไทยเรณูนครแบบเรียบง่ายแบบนี้นะคะสนุกสนานแบบนี้นะเป็นการแสดงออกเกี่ยวกับเรื่องของผู้สาวผู้บ่าวเวลาเกี่ยวผ้าราสีเยาะกันหรือว่าแสดงออกซึ่งความรักแบบนี้เพิ่นก็ใช้การฟ้อนรำเป็นตัวที่แสดงออกในความสัมพันธ์แบบนี้นะจะประมาณนี้ล่ะค่ะ สำหรับรูปแบบการฟ้อนเนาะมันก็ละได้ดนตรีสมัยตะกี้เนี่ยมันยังไม่ได้ดนตรีโปงลางนะครับดนตรีสมัยตะกี้น่ะเพิ่นละได้แคนได้กลองแล้วก็ได้สิ่งได้ทราบประมาณนี้ล่ะ แบบเรียบๆง่ายๆนะมาในปัจจุบันปรับใหม่เป็นดนตรีเกี่ยวกับดนตรีโปงลางเนาะมันก็ได้พิณเข้ามาเลยนะคะมันก็ทันสมัยขึ้นแต่ว่าสมัยตะกี้นี่เราได้ใส่แค้นนะคะแล้วก็ใส่กลองไว้เลยนะคะเป็นหลักและก็การล่ำเนี่ยก็มันก็ได้ผู้ชายกับแม่ยิ่งจับคู่กันการแต่งกายก็ละเป็นชุดการแต่งกายแบบข้อจีนนะคะทั้งผู้ชายทั้งแม่ยิ่งผู้หญิงเนี่ยเป็นเสื้อแม่ยิ่งข้อจีนแขนยาวคลิปแดงผู้ชายก็จะเป็นเสื้อข้อจีนแต่เป็นแขนสั้นแล้วก็เสื้อกางเกงขาโค้ยแล้วก็มาฟ้อนจับคู่กันค่ะการล่ำก็มันก็ได้ท้าล่ำทั้งหมด16ท้าล่ำ ท้าโยกก็คือท้าตีนพร้อมเวลาไม่ได้ดนตรีเนาะโอ้ยโยนี่ก่อนที่เราได้ท้าโยกมันก็คือเราได้ท้าตั้งแถวเพื่อที่ละเพาะแสดงผู้ชายกับแม่ยิ่งก็เราเอาคนละมือข้างซ้ายมาบ้องไว้อยู่ตรงบริเวณหูนะคะแล้วหลังจากเขาฮ้องโฮ่นี่ก็ซอยกันหิ้วแล้วหลังจากนั้นก็มันก็เลยเป็นท้าโยกสองถือแล้วก็ต่อไปก็เป็นท้าบินท้านกกระบาบินเลียบหาดเลยนะท้าลำพื้น ท้าเซิร์ดแล้วก็ท้าหมุน ท้าซ้าย ท้าลมพัดเท้า หลังจากลมพัดเท้าเสร็จเรียบร้อยก็ตั้งวงนะคะตั้งเป็นวงกลมผู้ชายกับมานางข้างไม่ยิ่งแล้วก็ตบมือเสร็จเรียบร้อยก็เป็นการลำเลอะหูผู้ชายกันละอ้อด้วยท้าจระเข้ฟาดหางสาธะซื้ออ้อเหล้ากันเนาะซื้ออ้อเหล้าก่อนแล้วก็อันไก่เรียบเล้าเพิ่นก็ละเลาะเรียบเลอะหูหลังจากเลอะหูได้หูแล้วเรียบร้อยเพื่อจะลง จระเข้ฟาดหางหลังจากจระเข้ฟาดหางผู้ชายไม่ยิ่งเพิ่นก็ละฟ้อนเกี้ยวกันออกมาโดยท้าลำหมุนผู้ชายนะคะยืนขาเดียวแต่ไม่ยิ่งเนี่ยละเป็นท้าลำได้3ถือผู้ชายเนี่ยต้องยืนขาเดียวเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของการทดสอบของผู้ชายเนี่ยได้ความแข็งแรงเพราะเกิดประมาณนี้นะ แล้วหลังจากเฮาอันลำเดียวเนาะหลังจากผ่านการทดสอบกะและได้ท้าถวายพระยาแถนหลังจากถวายพระยาแถนเสร็จเรียบร้อยกะแม่ยิ่งนะคะกับผู้ชายกับเพิ่นกะเฮามา หนังอยู่ในกลุ่มในวงกลมนะคะหนังวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วกะเพิ่นกะ ค่อยๆบินขึ้นแล้วก็ไปตั้งแถวหลังจากตั้งแถวกะเพิ่นกะละเป็นท้าบินตั้งแถวเนาะบินตั้งแถวเสร็จแล้วก็โยกสองเถอแล้วก็ท้าลำพื้นหนังลงแล้วก็บินขึ้นมาอีรอบกะลมพัดเท้าแล้วก็โจ๊กค่ะท้าลำมันก็จะประมาณนี้ค่ะ สำหรับการฟ้อนผู้ไทเรณูนครเนาะสมัยตะกี้นี่เพิ่นกะละจัดในสูงแบบว่าเป็นงานบุญนะคะงานบุญบุญพระป้าบุญกฐินหรือว่าบุญต่างๆที่อยู่ในวัดสมัยคุณครูยังน้อยนี่ ผู้ได้ไปส้มการแสดงฟ้อนผู้ไทยนี่โอ้ยคักนะคะเพราะว่า คนต่างๆเนาะถ้าเกิดว่าเป็นได้งานบุญงานอะไรก็ตามนี่เพิ่นไปร่วมกันอยู่ตะวัดหรือว่ารับนักท่องเที่ยวที่เพิ่นเอาผ้าป้าเอากฐินมาทางเรณูนครที่เฮากันละจัดการแสดงคนก็ละไปร่วมกันอยู่ที่วัด แล้วเพิ่นก็ละจัดคล้ายๆลักษณะเป็นวงกลมเนาะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติเพิ่นมานั่งแล้วก็ได้สุดการฟ้อนรำส่วนมากก็ละฟ้อนรับในสงฆ์ที่มันเป็นงานบุญพระป้าบุญกฐินแล้วก็งานเทศกาลต่างๆแบบนี้นะคะเฮาจังละได้รำแต่ว่าใน ต่อมานะคะทางอำเภอเรณูนครนี่ก็ได้รับเกียรติอันสูงสุดนะคะของชาวเมืองเรณูนครก็คือการไปล่ำต่อหน้าพระที่นั่งของในหลวงรัชกาลที่9กับสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะในพระตำหนักภูพานราชนิเวศน์ซึ่งครูจะได้ไปนะคะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่สุดนะคะก็คือการได้ไปล่ำอยู่ที่พระราชวังสวนจิตรลดาไปรับกษัตริย์มาจากมาเลเซียพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เลยนะคะเพิ่นก็ลงมาชมการแสดงของชาวเรณูนครถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่นะคะที่เราไม่คิดว่าเราได้รับเกียรติขนาดนี้เพราะว่าการฟ้อนผู้ไทเรณูนครน่ะมันได้ความแปลกก็คือมันเป็นการฟ้อนของไทบ้านตอนนี้นี่จะนาฏศิลป์ต่างๆเนี่ยเพิ่นเอาไปฮัดเอาไปฟ้อนเนาะเพิ่นก็ละถ่ายทอดออกมาในความสวยงามที่มันเป็นแบบฉบับตามนาฏศิลป์เพิ่นก็งามไปอีกแบบนึงแต่ว่าสำหรับของพี่น้องชาวเรณูนครที่เพิ่นถ่ายทอดในเรื่องของการฟ้อนรำออกมานี่มันละถ่ายทอดออกมาเป็นแบบวิถีชีวิตของชาวบ้านเวลาเฮารำนี่เฮาเลยไม่เน้นของความพร้อมเพรียงนะรำในเรื่องก็ตามรำผู้ไทยนี่ไม่เคยพร้อมแต่ว่าถามว่าเอ๊ะผลึกมันคือได้เสน่ห์คือมันความหมุนเพราะว่าแต่ละคนเขาก็ละเอาท้ารำของตัวเองที่มันเป็นของตัวเองน่ะโชว์ออกมาบางคนก็รำเพิ่มขึ้นกันนี่นะแต่มันไม่คือกันการย้างก็มีคือกันการนั้นกวักมือก็มีคือกันการนั้นจีบมือก็มีคือกันแบบนี้นะคะมันก็ได้ความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็การฟ้อนผู้ไทยนี่มันละเป็นลักษณะของดนตรีน้ำหอมดนตรีนี่มันก็เสียงแค่เงินนี่โอ้ยมันเป็นความรู้สึกคือว่า ภูมิใจดีใจที่ได้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่เพื่อมาเห็นก็ได้ความรู้สึกว่ารักในวัฒนธรรมที่ถึงแม้มันไม่ได้แม้นยิ่งใหญ่การแต่งกายมันก็ไม่ได้แม้นว่า แบบว่าอลังการงานสร้างเนาะมันเป็นแบบพื้นๆแต่ว่ามันมีเสน่ห์นะคะของห้องได้เสน่ห์แต่การฟ้อนผู้ไทยเรณูนครนี่ในสมัยนี้เนาะมันจะแตกต่างกันกับสมัยแต่ก่อนแต่ว่า ไทบ้านไทเมืองเพิ่นกันยังซอยสู้โดยเฉพาะอยู่โรงเรียนเรณูนครวิทยากูลเนี่ยของ ซุ้มคู่ในการเราได้ชุมนุมนะคะนาฏศิลป์พื้นบ้านคัดเด็กน้อยนักเรียนลุ้นสู่ลุ้นตั้งแต่ม.1 จนฮอดม.6 นักเรียนผู้ใดก็ตามที่จบจากเรณูนครวิทยากูลเนี่ยก็ประมาณ 99.99% นะคะสามารถฟ้อนรำผู้ไทยได้และก็วันที่14กุมภาพันธ์ที่เฮาก็ได้การแสดงนะคะการฟ้อนรำของเด็กน้อยนักเรียนนี่แม่นเฉพาะแต่การฟ้อนรำผู้ไทยนะคะการฟ้อนรำบายศรีการฟ้อนรำเมืองโค้งการฟ้อนรำสาวสวยเรณูฟ้อนกุหลาบเรณูแบบนี้ได้เมิดค่ะในวันที่14กุมภาพันธ์การแสดงมันก็สรุปก็คือส่วนมากเป็นงานบุญกฐินบุญพระป่าและก็งานบุญต่างๆที่จัดอยู่ในวัดเข็มสั้นจากงานพิธีการต่างๆที่เขาเยอะๆซึ่ง การฟ้อนผู้ไทยไปค่ะ ได้เขาก็ไปซอยบ้านซอยเมืองค่ะเช่นการฟ้อนรำมันพระวัดถวายพระยาศรีสัตนคราชหรือว่าการรำบวงสรวงพระธาตุพนมไปนี่นะคะการได้ไปเป็นประจำทุกปีค่ะอาจจะเป็นประเภทว่างานบุญค่ะส่วนมาก คนรุ่นหลังเนาะก็อย่าฝากเรื่องอันนี้ละไม้แทนกอนอแทนลำเนาะในเรื่องของการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีนี่ การฟ้อนผู้ไทเรณูนครนี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์และเป็นอัตลักษณ์นะคะของคนเมืองเรณูนครที่ถ้าเกิดว่าคนรุ่นหลังนี้ซอยการสืบสานต่อไปมันกะละเหมันกะละหาย อันยกตัวอย่างเช่นในการเว้านี่เว้าภาษาผู้ไทยนี่ตอนนี้ก็น้อยนักนะคะที่คนเราสามารถเว้าได้คนรุ่นหลังมานี่เขาก็ละเว้าเป็นภาษากลางซะเป็นส่วนมากนะคะภาษาผู้ไทยนี่มันก็ละน้อยฉะนั้นก็อย่าฝากคนรุ่นหลังว่าในเรื่องก็ตามเฮาเราเป็นเพื่อก็ตามเฮาอย่าลืมรากเหง้าเผ่าพันธุ์อันไทเฮาเพราะว่า เขาเคยเว้าอยู่เสมอว่าประเทศเลือกต่างที่สามารถรักษาวัฒนธรรมไว้ได้นะแสดงว่าประเทศนั้นก็คือสามารถรักษาประเทศชาติของตัวเองไว้ได้คือกันเขียนได้ว่าเฮาไปนำตะวันตกไปนำเกาหลี หรือว่าไปนำคนอื่นต่างๆนี่แล้วลืมนะคะรากเหง้าอันไทเฮาเองนะต่อไปเฮาก็เลยที่ต่างชาติมันคือกินไปคู่อันคู่อย่างนะคะอันนี้ก็จะฝากคนรุ่นหลังเอาไว้นะคะเนาะ